สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมเจ๊กจากเพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูน Family Kitchen ครับวันนี้พามาชมผลงานชุดครัวปูนอีกหนึ่งชุดครับแล้วก็เป็นหน้าบานสั่งทำเหมือนเช่นเคยครับผมไปชมกันครับว่าหน้าตาชุดครัวตัวนี้จะเป็นลักษณะแบบไหนครับ ตามมาเลยครับ ครับผมชุดครัวปูนอีกหนึ่งผลงานครับแล้วก็หน้าบานสั่งทำครับเป็นลักษณะของตัวยูครับผม ด้านนี้นะครับ ก็เริ่มต้นที่ขนาดเลยนะครับด้านนี้อยู่ที่2เมตร90 2เมตร50ครับผม2เมตร50ครับด้านนี้นะครับอยู่ที่2เมตร90ครับแล้วก็ด้านนี้2เมตร40นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอแจ้งลูกค้าก่อนว่าเวลาวัดขนาดให้ผมนี่ ไม่ต้องหักลบนะครับเวลาวัดขนาดนี่คือลูกค้าวัด กำแพงชนกำแพงเลยนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมวัดเป็นตัวอย่างให้ดูครับ แบบนี้ครับ ลูกค้าวัดเป็นแบบขนาดผนังชนผนังเลยนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ หรือว่ามีหน้าต่างก็ยังไม่ต้องวัดก็ได้นะครับวัดผนังชนผนังแบบนี้นะครับ ครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับวัดผนังชนผนังนะครับหรือว่าลูกค้าที่อยากแบบละเอียดมากขึ้นก็เป็นการวัดที่แบบ ผนังมาหาหน้าต่างนะครับแล้วก็ หน้าต่างไปหาผนัง แบบนี้นะครับตอนที่แบบว่า อยากให้ผมทำแบบแล้วก็เสนอราคาให้แบบที่มีความละเอียดมากขึ้นนะครับผมอันนี้ขอแจ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรา มาเริ่มตัว ชุดครัวชุดนี้กันนะครับผมลักษณะของชุดครัวตัวนี้อย่างที่แจ้งครับผมเป็น ลักษณะของตัว U นะครับผมมี ที่ผมเตรียมให้กับลูกค้าก็มี1นะครับก็ตัวโครงสร้างปูนนะครับ โครงสร้างปูนนี่คือผมทำเป็นมาตรฐานของผมอยู่แล้วนะครับก็คือลักษณะเป็น step นะครับผม มี3 step นะครับ top จะยื่นนะครับมีตัวอันนี้ผมเรียกว่าเป็นจมูกของผมนะครับอันนี้ตัว ฐานโครงสร้างนะครับ การจบมุมถ้าจบแบบนี้ผมก็จะจบด้วยลักษณะของการเจีย45นะครับ ครับหลังจากนั้นก็เป็นโครงสร้างแล้วก็ ติดตั้งตัว top หินนะครับ ครับ การติดตั้ง top หินของผมก็ ผมจะใช้วิธีเจีย โดยการขัดเงานะครับผม ขัดเงานี่จะมีความเงาด้านหน้านะครับจะไม่ได้ใช้น้ำยาทาบัวนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เป็นน้ำยาทาบัวเนี่ย เราใช้ไปเราเช็ดทำความสะอาดเนี่ยน้ำยาก็จะลอกเดี๋ยวเราต้องมาทาอีกทีหนึ่งอันนี้คือถ้าเราขัดเงาปุ๊บนี่ความเงาอยู่ตลอดเราเช็ดทำความสะอาดยังไงตัวนี้ก็ยังเงาอยู่นะครับ ถัดมาครับ โครงสร้างตัวนี้เสร็จก็เป็นการปูกระเบื้องนะครับปูกระเบื้องผนังปูกระเบื้องผนังนี่ปู3ด้านนะครับ แล้วก็จะปูจากตัวท็อปนี่จน สุดฝ้าเลยนะครับผม ด้านตู้แขวนก็เหมือนกันนะครับเวลา ทำงานผมจะปูกระเบื้องให้ถึงฝ้าไม่ได้เว้นช่อง อะไรนะครับก็คือปูเต็มผนังก่อนแล้วก็ค่อยเอาตู้มาติดนะครับ ครับก่อนปูกระเบื้องครับก็เป็นงานของตัวงานระบบไฟนะครับก็คือเพิ่มให้กับลูกค้านะครับระบบไฟนี่คือหลังนี้นะครับมีให้แค่จุดเดียวคือตรงนี้ ครับผมก็ใช้วิธีเพิ่มพ่วงกันมา ให้ลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนี้3นะครับ เพิ่มมาตรงนี้อีกนิดนึงนะครับแล้วก็มีตัว สำหรับตัวเตาอบนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟของตัวเครื่องดูดควันอีกนะครับ ครับผมแล้วก็มีเพิ่มอีกมาอีกครับไฟก็คือของตัวนี้นะครับไฟของตัว เครื่องล้างจานไม่ว่าจะเป็นเครื่องล้างจานหรือว่าเครื่องซักผ้าที่ผมทำนะครับผมจะทำงานให้งานระบบเนี่ยจะอยู่ด้านข้างนะครับผม นี่นะครับ ครับ มีน้ำดีนะครับน้ำทิ้งนะครับแล้วก็มีปลั๊กไฟนะครับ เพราะว่าหนึ่งการ service มันจะได้ง่ายสมมุติว่าถ้ามีน้ำรั่วข้างหลังของตัว เครื่องล้างจานหรือว่าเครื่องซักผ้าก็แล้วแต่เราไม่ต้อง เลื่อนตัวเครื่องซักผ้าหรือว่าเครื่องล้างจานเข้าออกเรา service ข้างในช่องนี้เลยอยู่ด้านข้างนะครับสะดวกครับถอดปลั๊กไฟก็สะดวกนะครับ ต่อไปก็ งานของตัว หน้าบานแล้วก็ตู้แขวนนะครับหน้าบานตู้แขวนนี่ ลักษณะที่ผมทำเนี่ยจะเป็นงานแบบไซส์สั่งตัดให้มันเข้าเซตกับพื้นที่หน้างานของลูกค้านะครับผมไม่ใช่แบบขายสำเร็จทั่วไปซึ่งเป็นลักษณะของหน้าบานที่แบบ handmade นะครับก็คือใช้มือทำ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวฟังก์ชันข้างในตัวหน้าบานกันเลยนะครับช่องนี้นะครับ อันนี้เป็นชัก2ชั้นนะครับ เสริมนิดนึงก็คือตัว หน้าบานนี่ที่ผมทำนะครับ ถ้าเป็นบ้านหลังนี้ก็จะเป็นไม้ HMR นะครับหรือว่าไม้กันชื้นนะครับ แล้วก็พ่นสีนะครับส่วนตัววงกบนะครับก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวโครงตู้ นะครับ โครงตู้ ก็จะเป็นไม้สะเดานะครับซึ่งคุณสมบัติของเขานี่ก็คือปลวกไม่กินแล้วก็โดนน้ำไม่บวมนะครับผม ถัดมาครับ ตัวลิ้นชัก3ชั้นนะครับ ชั้นบนมีถาดใส่ช้อนให้ครับ หลังนี้ชักก็เป็นแบบ สอบโค้ดครับ ถัดมาครับเป็นบานเดี่ยวนะครับแล้วก็ใช้งานในมุมครับในนี้บ้านหลังนี้เลือกใช้เป็นชั้นหินนะครับ แล้วก็ ปูกระเบื้องข้างในให้นะครับข้างในนี้คือทุกช่องเช่นเคยครับเป็นงานมาตรฐานของผมที่จะต้องปูกระเบื้องให้นะครับ เพราะว่าการปูกระเบื้องนี้ก็ ช่วยลดความชื้นแล้วก็กลิ่นอับในช่องปูนนะครับ โดยเฉพาะในช่องซิงค์นี้ก็จะสำคัญเลยครับเพราะว่ามีความชื้นด้วยนะครับ ครับอันนี้บานซิงค์ครับอันนี้ เครื่องล้างจานครับ ครับ ครับตัวนี้ก็เป็นบานเดี่ยวเข้ามุมอีกครับตัวนี้ <laughs> งานนี้เลือกเป็นชั้นหินหมดนะครับ ถัดมาเป็นวงกบสำหรับ ใส่ เตาอบนะครับคือ เตาอบเนี่ยผมจะต้องทำเป็นวงกบไม้เหมือนกันกับพวกหน้าบานพวกนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเตาอบเนี่ยเขาใช้วิธียึดเข้ากับไม้ด้วยครับเพื่อที่จะยึดให้ตัวของตัวอบนี้ มีความมั่นคงนะครับถ้าเราไม่ทำกรอบไม้ใส่เราไปยึดกับปูนเนี่ยโอกาสที่ ความผิดพลาดในการยึดเนี่ยมันจะมีเยอะกว่าที่จะยึดไม้ยึดไม้นี่แข็งแรงกว่ายึดปูนอยู่แล้วนะครับ นะครับแล้วก็นี้ใส่ ถังแก๊สครับผม ครับเช่นเคยครับคือบานตัว นี้ก็เป็นบานลักษณะสอบโค้ดครับ ครับแล้วก็มาดูตู้แขวนครับ ครับผม เช่นเคยครับลักษณะของ ถ้าลูกค้าเลือกสีหน้าบานแบบไหนผมก็จะพ่นสีข้างในตัวโครงตู้เป็นสีเดียวกันกับตัวหน้าบานนะครับ แล้วก็ปรับระดับได้นะครับแล้วก็ตัวหน้าบานก็ ใส่ ตัวลูกยางกันกระแทกครับ อันนี้บานคู่ ครับก็เลือกปรับระดับได้นะครับ ครับมีบานคู่ครับ นี้ก็บานเดี่ยวครับ ก็พิเศษหน่อยครับก็คือ อ่างล้างจานตัวนี้เป็นแบบอยู่ใต้นะครับ ก็ เจาะช่องแล้วก็เจีย เก็บงานให้อีกนะครับตัวนี้ ครับ แต่ลักษณะของตัวท็อปนี้ต้องกว้างหน่อยนะครับต้องมีพื้นที่ให้เยอะนะครับเพราะว่าถ้าตัดไปแล้วเหลือช่องน้อยเราติดตั้งไปแล้วนี่อาจจะเกิดการ กระแทกทำให้ตัวท็อปหินแตกหักได้นะครับ ก็เดี๋ยว ดู ห้องครัวโดยรอบๆอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ลูกค้าถ้า อาจจะมีข้อสงสัยเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยนะครับตรงนี้ว่าถ้าใส่ตัวไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าหรือเครื่องล้างจานแล้ว เคาน์เตอร์จะสูงที่เท่าไหร่นี่นะครับ ทำไว้ที่88เซนนะครับถ้าทำ90เซนถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แต่ ผมว่าระยะห่างมันจะเยอะเกินไปนะครับเนี่ย มา90นี่88นี่ก็ถือว่า ช่องแกประหว่างตัว เครื่องล้างจานก็กับตัวใต้ท็อปนี่ก็ประมาณ1เซนนะครับผมว่าไม่เยอะแต่ถ้าเป็น90นี่อาจจะเยอะไป นะครับ2ก็คือเดี๋ยว ลูกค้าถามว่า ห่างเท่าไหร่เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับหลังจากที่แบบ เราครับ กล้องไม่โฟกัส <laughs> รอแป๊บหนึ่งครับ ประมาณ2เซน2เซนครึ่งก็ได้ครับตีไว้สัก2เซนครึ่งนะครับ ครับผม ก็ตัวนี้คือผมอยากให้ลูกค้าได้ประโยชน์ใช้สอย ของตัว ชุดครัวที่ว่าเป็นชุดครัวปูนให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าการทำครัวปูนเนี่ยเราจะเสียพื้นที่ไปกับโครงสร้างปูนเยอะมากนะครับโดยปกตินะครับอันนี้คือผม คิดค้นหาวิธีที่จะทำยังไงให้ลูกค้าได้พื้นที่ เพิ่มมากขึ้นในการทำชุดครัวที่เป็นชุดครัวโครงสร้างปูนของผมนะครับผม ก็ลักษณะของงานชุดครัวโครงสร้างปูนของผมก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือผมจะหล่อแบบเป็นลักษณะของแบบที่เป็นสำเร็จมาแล้วแล้วก็มาวางตั้งไม่ได้เป็นแบบหล่อเทที่หน้างานบ้านลูกค้านะครับผม ก็สำหรับชุดครัวชุดนี้ก็มีรายละเอียดประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาทางเพจทางไลน์หรือว่า จะเป็นการโทรมาหาผม ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเพจเป็นไลน์เป็นอะไรคือผมเป็นคนรับแล้วก็ตอบลูกค้าเองนะครับ แล้วก็งานที่ลูกค้าเห็นเนี่ยโดยส่วนมากผมก็ลงมือทำด้วย ลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาผมอาจจะตอบช้าอะไร ก็ต้องขอกราบขออภัยลูกค้าไว้ด้วยที่ผมตอบช้าแล้วก็ งานของผมนี่ตอนนี้คิวถือว่าค่อนข้างที่จะยาว เพราะว่าผมมีแค่ทีมเดียวครับ ผมมีแค่ทีมเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานตัวหน้าบานทำงานโครงสร้างปูน ผมยังมีแค่ทีมเดียวอยู่นะครับ ผมยังไม่ได้ กำลังที่จะขยับขยายให้ใหญ่กว่านี้ก็ เป็นเรื่องของอนาคตข้างหน้าก่อนนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม หวังว่าคลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นแนวทางในการทำชุดครัวของลูกค้านะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ